5 4 3 2ไป
เป็นได้ชีวิตฮอลแลนด์มาคือมาอยู่เมืองไทยเด้
ดีอยู่
ฮอลแลนด์ได้กินแต่ของไงนะมาอยู่เมืองไทยนี่เทิงผ้าดำนาเด้
เขาดำห่างบ่คะ
เอาพอดีนี่นะครับ
ว่าคือมีสามต้นเขต หืม เนี่ย
เออ
ไอ้ดำให้แล้วโทรมาเอาเจ้าคือดำงามแท้
ฮะ
เจ้าคือดำงามแท้คะ
ถ้าใดตัวเมียบ่
งาซับเหงาซับเหงา
ซับเหงื่อนี่
เมียมีแต่กิน มันมีแต่กินตรงเท่าได้นั่น
เอา take care take care take care พาชิดตัว พาเข้ามาเจ้าเนี่ย
ดีเด้เอาซับเหงื่อให้เด้
ทำกับยายกลมลงตามหลายเถอะ
โอ้ยมงกุฎกันแล้วจีนั่นไปมันสนอ
ว่าเป็นอย่างค่ะทำต่อเนาะเอาเปียก ว่ายังไงคะพี่
ฮะ
ดีบ่
ดีครับ
กระเบื้องหน้าเพิ่นได้ไหมอยาก
โอ้ย แต่ชีวิตเกิดมาคุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่าบ่คะนี่ค่ะ
ของนอกก็ได้กิน
ค่ะได้กิน
ของไทยก็ได้มาเล่นขีดตมมันยังว่า
อีหลีก็ยังมาค่ะ มากหลายอุ้ยตายอ้ายโอ้ยอยากกินอันนั่นน่ะ
อีหยัง
อยากกินบักขามอ่ะ
ถามว่าบอกม่วงมัน
ครับ